ท่านผู้ชมที่เคารพผมบ่าวเตี้ย พารวย เดินทางมาติดตามตัวเลขกับนานิงอยู่ที่บ้านนาถ้อยตำบลน้ำแทงอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีครับ เดี๋ยวนานิงจะไปจุดธูปขอเลขกับภูมิต้นดูใหญ่ครับอยู่หน้าพ่อของครับงวดก่อนเพิ่นก็ให้เลข139หรือ193นี่ครับพอดีบ่าวเตี้ยก็เลยมาติดตามตัวเลขไปฝาก FC ฝากท่านผู้ชมทั้งบ้านงวดวันที่16พฤษภาคม66ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนานิ้งจุดธูปครับนำกันครับ ตอนนี้นานิ้งก็ขอเสี่ยงโชคอยู่ครับตอนนี้
เอาเด้อปู่คันว่าอันนี้ นี่ก็ให้ดลบันดาลให้ธูปเล่มนี้ที่ลูกสิจุดในมื้อนี้ให้เป็นธูปที่ออกในเลขไทย วันที่16พฤษภาให้พี่น้องเฮาได้ให้แม่นคือไปบอกเฒ่าปู่319ให้เลขธูปตัวนี้นี่ออกมาให้โดนบันดาลให้เป็น3โต
งวดนึงมันได้สองตัวงวดนี้เอาสามตัวเนาะน่ะนิงเนาะ
หรือว่า งวดนี้ให้เพิ่นได้3โตหรือว่าจุดธูปคันเห็นบ่ชัดบ่แจ้งก็ให้ไปเข้าในความฝันลูกก็ได้ คือลูกมาขอเพิ่งโชคเพิ่งบุญนำไปฝากพี่น้อง FC หมู่เฮาให้เขาได้สาธุขึ้นมานี่3โตให้พี่น้องเฮาได้ในวันที่16พฤษภา
หกหก
66 ครับ
25666 นี่เด้อปู่มาขอเพิ่งโศกเพิ่งไส้นำสาธุ
จับเลย อันนี้กำลังเลือกธูปเสี่ยงทายอยู่เนาะครับท่านผู้ชมเอาตัวที่มันจอกของงวดวันที่16พฤษภาคมไปฝากพี่ฝากน้องสามตัวตรงๆ
ถ้ามันอันถ้าคิดว่ามันสิมีในธูปในม้วนไอ้ในถุงนี่ให้โดนบันดาลนี่เห็นปรากฏขึ้นมาที่จะจุดแล้วมันสิออกเดี๋ยวลูกขอเบิ่งก่อนว่าปู่สิดลบันดาลให้เอาเล่มใดก็ขอเพิ่งโศกเพิ่งไส้นำแนวแนมบ่เห็นนอกก็เพิ่งปู่ผู้เพิ่นอยู่ในสถานที่ลี้ลับผู้เพิ่นแนมเห็นที่จะออกมาในตัวเลขในตัวธูปนี้เด้อปู่
เพิ่นจับยัดใส่มือแล้วเนาะน่ะนิงเนาะ
จับยัดใส่มือให้
ดีลงไปเพิ่นจับยัดใส่มือเลยของงวดวันที่16นี่
แหงเว้าแหงล่มอย่าล่มหลาย <laughs> ลูกหลาน บ่ยากพอดี
เป็นโยใช่แล้วครับท่านผู้ชม
อ้าวนี่ละ
ถาเบิ้งบันนี้ครับตัวเลขสองมาเป็นตัวใดเนาะ
วันที่ 16 พฤษภานี่ปู นอคลิปพอของเนาะ
แมนครับผม
แม่นครับ
ผู้ใดเบิ่งคลิปพอของมื้อนั้นอาจจะถือเพราะว่าเพิ่นภาวะเลยว่าข่อยเป็นผีกกดูไปบอกเจ้า
เพราะว่าเพิ่น
มาห้องบอกเลขเลย
319แล้วว่ะ
ครับผม ตัวเดียวเลยเนาะ ตัวเดียวแขนๆเลย 319
พี่แต่ได้สองโต
ครับ
มันนั่นเข้า2ตัวครับท่านผู้ชม
เอาสองตัวครับ
โอ้ยเขาสองโตก็ถือแล้วละเพราะว่ามันหนึ่งเก่า
ครับ
ก็มีแล้วนะฮะถ้าผู้ใดซื้อขึ้นซื้อลงเพิ่นสิได้
แม่นอยู่เพราะว่ามัน
โอ้ยแห้งๆมื้อนี้
ลมมาครับ
เป็น 446นั่นน่ะนี่เนาะ
ลมมา แม่น
คันตัดเหรียญมันก็เป็น44กับ46 64ขันขึ้นแต้มนึงก็เป็น65 56
ครับแต้มเดียว
ผู้เพิ่นเล่นเป็นส่วนมากเพิ่นสิซื้อ
ตอนพอเที่ยงยางมาบ่มีลมเลยครับท่านผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวถาเบิ่งไว้นำกันอีกเนาะครับผมเนาะเลข7อยู่ครับตามจริงแต่ว่าหัวขาดนะนิ้งเลยว่าระวังเด้อ7กับ1นี่ถือว่าเป็นเลขตัวเดียวกัน
ขออนุญาตเข้าไปถ่ายด้วยค่ะ
6กับ9นี่เป็นตัวเดียวกันนอกนั้นจะเป็นเลขตัวตรงๆของ
เรียนงามๆเลย
ครับบรรยากาศทุ่งนาครับ
จะออกงามๆค่ะให้เพิ่นได้
ที่มาจุดธูปขอเลขอยู่ภูมิต้นโพ ภูมิต้นดูใหญ่ครับบรรยากาศครับทุ่งนา เย็นสบาย
นี่ทายมาทาง
ครับตอนนี้ ก็รอ
ทายมากกดูนี่
เลขครับ ครับ ครับตอนนี้ก็รอกันครับ
ทายจนเบิ่งแหน่ทั้งเทิงเพิ่นให้งาม
ต้นดูใหญ่ครับ
ชม 725125 นะคะ
สวยขนาดนั้น
เอาแม่ เอาใกล้ๆ <laughs> บ่าวเตี๋ยบ่เห็น
<laughs> ครับนั่นนี่ก็จุดธูป ในเลขไข่นะครับท่านผู้ชม725ครับ725ครับหมุนเลยครับท่านผู้ชม ครับหมุนเอาเพื่อเป็นแนวทางเลขรัฐบาลฉลากกินแบ่งงวดวันที่16 พฤษภาคม 66ครับครับส่วนความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ครับ ปากกามาจดไว้ครับหรือว่าแคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชม ครับขอให้ท่านผู้ชมเฮงๆมันๆรวยๆงวดวันที่16 พฤษภาคม 66ครับ บ่าวเตี่ยมีคลิปมาฝากท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ